มันคือช็อตที่แฟนบอลทั้งสนามถึงกับอุทานพร้อมกันแบบไม่ได้นัดหมาย เฮ้ย พลาดได้ไงฟอระ เพราะมันเป็นจังหวะที่แทบทุกคนมั่นใจร้อยเปอร์เซนต์ว่า เบนจามินจะต้องใส่สกอร์ได้แบบไม่หลุดกรอบ แต่เรื่องเหลือเชื่อก็เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา ทุกคนไม่เชื่อว่ากองหน้าที่กำลังฟอร์มแรงที่สุดคนหนึ่ง จะยิงหลุดเสาแบบไม่น่าเชื่อทั้งที่เหลือพื้นที่โล่งๆต่อหน้าเหมือนประตูยกมือขึ้นให้ยิงแล้วแท้ๆทำให้ทั้งสนามเงียบกริบไปชั่วขณะ ก่อนที่เสียงโห่ร้องอย่างตกใจจะดังขึ้นตามมาเป็นลูกโซ่ ความรู้สึกในตอนนั้นคือเหมือนทั้งโลกหยุดหมุนไปชั่วอึดใจ เห็นภาพลูกฟุตบอลลอยผ่านเท้าเบนจามินเหมือนสโลโมชั่น แล้วพุ่งออกเสาไปแบบเฉียดฉิวชนิดที่ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเองยังแทบไม่เชื่อสายตา หลายคนถึงกับหัวเราะออกมาเพราะไม่คิดว่าจังหวะแบบนั้นจะพลาดได้ แต่ในเวลาเดียวกันก็เสียดายไม่ได้ เพราะมันควรเป็นประตูที่ง่ายที่สุดในชีวิตของเขาด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้กลายเป็นไวรัลไปทั่วโซเชียล ไม่ใช่เพียงเพราะมันเป็นช็อตพลาดประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่เป็นเพราะเพียงไม่กี่นาทีต่อมา เบนจามินกลับลุกขึ้นมาเปลี่ยนเสียงหัวเราะเยาะของทุกคนให้กลายเป็นเสียงร้องไห้ของคู่แข่งกับเสียงเฮลั่นของแฟนบอลตัวเอง เมื่อเขาไถเท้าขวาง้างเต็มแรงส่งลูกไฟพุ่งวาบเข้าเสียบสามเหลี่ยมด้านบนอย่างงดงามจนผู้บรรยายถึงกับตะโกนลั่นว่า ลูกนี้ต้องกราบ เบนจามินคืนชีพแล้วจ้า ช็อตแรกคือความพลาดช็อตต่อมาคือความโหดร้ายนั่นคือเสน่ห์ของกองหน้าระดับพรสวรรค์ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อความผิดหวัง แต่ละมันเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงถูกแฟนบอลขนานนามว่า นักเตะที่เดาอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง เพราะทุกครั้งที่คิดว่าจะยิงง่าย เขาก็ทำให้ยากแบบน่าเหลือเชื่อ แต่ทุกครั้งที่คิดว่าจะยิงยากเขากลับยิงได้แบบเหนือคนธรรมดาเหมือนหลุดมาจากเกมฟุตบอล การที่เขาสามารถตัดสินเกมได้ภายในเสี้ยววินาทีคือจุดเด่นที่ทำให้โค้ชวางใจให้เขาเป็นตัวความหวังของทีมมาโดยตลอด หลังจากลูกพลาดเบาๆที่ทำทั้งสนามถึงกับอ้าปากค้าง เบนจามินเองก็หัวเราะแห้งๆเหมือนไม่อยากเชื่อตัวเองเหมือนกัน แต่เขาไม่เสียอาการไม่บ่นไม่ฟ้องกรรมการเขาเตะพื้นหนึ่งทีเหมือนปลุกตัวเอง แล้ววิ่งกลับขึ้นเกมเหมือนเดิม ความเยือกเย็นแบบนี้ทำให้หลายคนเปรียบว่าเขามี skill ของนักเตะพรีเมียร์ลีกชัดเจน เพราะความกดดันระดับสูงในลีกอังกฤษคือโรงเรียนฝึกจิตใจที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่งในโลก แม้เขาจะไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ดังระดับโลก แต่การได้ผ่านการฝึกกับทีมระดับพรีเมียร์ลีกทำให้เขาแตกต่างจากนักเตะทั่วไปแบบเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นการยืนตำแหน่งที่ฉลาด การอ่านเกมล่วงหน้า หรือแม้แต่ความมั่นใจที่เติมพลังให้เขากลับมาได้ทุกครั้งหลังทำพลาด นั่นคือสิ่งที่แฟนบอลไทยหลายคนให้ความสนใจ เพราะตอนนี้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะต่างชาติที่กำลังถูกพูดถึงหนักที่สุดในลีก และการยิงลูกไฟงามหยดก็เหมือนตอกย้ำสถานะว่าเขาคือ ของจริงระดับคลาสพรีเมียร์ลีก ในนาทีที่เบนจามินซัดลูกไฟคนนั้นเข้าไป ความกดดันของจังหวะก่อนหน้าถูกทำลายไปจนหมด เขาวิ่งดีใจเหมือนระเบิดอารมณ์ออกมาทั้งหมด ผู้เล่นในทีมวิ่งมากระโดดกอดกันอย่างบ้าคลั่ง เพราะรู้ว่าประตูนี้สำคัญแค่ไหน ไม่ใช่แค่เพราะมันคือประตูขึ้นนำ แต่เพราะมันคือประตูที่สร้างความมั่นใจให้กองหน้าของทีมกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง และเมื่อกองหน้าฟอร์มเข้าที่นั่นหมายถึงประตูต่อต่อไปจะตามมาแน่นอน แฟนบอลทั่วโซเชียลต่างก็แห่แชร์คลิปกันกระหน่ำ โดยเฉพาะการเปรียบเทียบแบบฮาๆที่เอาช็อตพลาดโล่งๆกับช็อตยิงสามเหลี่ยมมาเทียบกันแล้วใส่แคปชั่นว่า ง่ายไม่เข้ายากจัดจัดกลับยิงได้ หรือนี่แหละเบนจามินตัวตึงเรื่องหัวใจแฟนบอล บางเพจถึงกับเขียนว่า จังหวะแบบนี้ต้องทำให้ยากก่อนถึงยิงได้ ทำเอาเกิดเป็นกระแสแซวบรรยากาศสนุกสนุกเต็มโลกออนไลน์ อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงคือความขยันของเบนจามิน เวลาเขาพลาดเขาไม่ยืนบ่นหรือชี้นิ้วโทษเพื่อนเหมือนนักเตะบางคน แต่ลงมาช่วยไล่บอลแรงไม่มีตกทัศนคติแบบนี้คือสิ่งที่แฟนบอลไทยชอบมาก บางคอมเมนต์ถึงขั้นบอกว่า ฟอร์มแบบนี้ต้องต่อสัญญายาวๆแล้วครับสโมสร ซึ่งพูดตามตรงก็ไม่เกินจริงเพราะนักเตะสไตล์นี้คือของหายากในตลาดลูกหนัง ไม่ใช่แค่ยิงได้แต่มีความมุ่งมั่นมีวินัยแอละเล่นเพื่อทีมมากกว่าเพื่อสถิติส่วนตัว ผู้บรรยายกีฬายังพูดในระหว่างเกมว่า นี่แหละที่เขาบอกว่าอดีตนักเตะที่ผ่านพรีเมียร์ลีกมา มันเห็นชัดหมดทุกจังหวะฟุตบอลเขาอยู่ในอีกระดับจริงๆ ซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่ทำให้แฟนบอลยิ่งเชื่อมั่นว่าเบนจามินกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักเตะต่างชาติที่ดีที่สุดที่ลีกไทยเคยมี ตลอดช่วงเวลาหลังจากยิงประตูนั้น เบนจามินเดินเกมอย่างมั่นใจกองหลังฝั่งตรงข้ามเริ่มไม่กล้าปล่อยให้เขามีพื้นที่ เขาต้องเจอประกบสองตลอดแต่ยิ่งโดนประกบหนักเขายิ่งเล่นดีขึ้นเหมือนเป็นนักเตะที่ยิ่งโดนกดดันก็ยิ่งแข็งแกร่ง เขาดึงจังหวะพักบอลและสร้างพื้นที่ให้เพื่อนเล่นได้ดีขึ้นหลายครั้ง จนโค้ชทีมคู่แข่งถึงกับออกอาการหัวเสีย เพราะรู้ว่าไม่สามารถหยุดกองหน้าคนนี้ได้ด้วยการไล่บี้ธรรมดาอีกต่อไป จบเกมแม้ทีมจะเก็บชัยชนะได้แต่สิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือสองช็อตแตกต่างสุดขั้วของเบนจามิน ช็อตแรกทำให้ทั้งสนามช็อกช็อตต่อมาทำให้แฟนบอลทั้งสนามต้องลุกขึ้นยืนพร้อมกัน แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือการที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์หลังเกมแบบติดตลกว่า ผมคิดว่าลูกง่ายมันไม่ท้าทายครับ ต้องยากถึงจะเข้าทางผม ทำให้คนดูหัวเราะกันทั้งสตูดิโอ และยิ่งรักเขามากขึ้นไปอีก ความจริงแล้วไม่ใช่ว่าเขาตั้งใจให้ยาก แต่เพราะสัญชาตญาณของกองหน้าระดับสูงมักจะถูกปลุกขึ้นมาในช่วงที่ตึงเครียดที่สุด และบางครั้งจังหวะง่ายๆกลับทำให้สมองคิดเยอะจนพลาด แต่จังหวะยากๆที่ต้องไวกว่าใจกลับเป็นช่วงที่เขาใช้สัญชาตญาณเป็นหลัก ทำให้ยิงออกมาได้งดงามอย่างไม่น่าเชื่อ นี่แหละคือความเป็นเบนจามิน ที่แฟนบอลเริ่มหลงรักในสไตล์และเอกลักษณ์ของเขามากขึ้นทุกวัน หลังจบเกมแฟนบอลหลายคนบอกว่าแม้จะลุ้นจนหัวใจวาย แต่ก็ยอมรับว่ามันคือเกมที่สนุกที่สุดเกมหนึ่ง เพราะได้เห็นทั้งความผิดพลาดและความเหนือระดับในคนคนเดียวกัน และที่สำคัญคือได้เห็นความมุ่งมั่นแบบไม่ยอมแพ้ของนักเตะที่ต้องการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาคู่ควรกับการเป็นตัวหลักของทีม นักเตะที่มาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เพราะโชคช่วยแต่เพราะความตั้งใจและประสบการณ์ที่สะสมมาอย่างหนัก ท้ายที่สุดช็อตพลาดโล่งๆจึงไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของช็อตยิงลูกไฟที่สะเทือนทั้งสนาม เพราะถ้าไม่มีพลาดก็ไม่มีแรงฮึดพิเศษที่จะสร้างลูกยิงระดับไฮไลท์ที่ถูกแชร์ไปเป็นล้านวิวในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง และกลายเป็นเรื่องเล่าที่แฟนบอลจะพูดถึงไปอีกนานว่า เกมนั้นแหละเบนจามินยิงโล่งพลาดแล้วกลับมาซัดลูกไฟพุ่งสามเหลี่ยมแบบพระเจ้าเข้าฝัน นี่คือความคลั่งความมันและความเป็นตัวตนของกองหน้าชื่อ เบนจามินนักเตะที่ไม่เคยเดินเส้นทางเรียบง่าย แต่เลือกเส้นทางที่ยากที่สุดเสมอ แอลมันทำให้เขาโดดเด่นกว่าใครบนสนามฟุตบอล